สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองป่าย เจอกันกับรายการ reaction พระเอกหมอลำดาวรุ่งฟิล์มนราธิปเพชรบ้านแพงค่ะแม่ ชุดเพชรนี้เป็นเพชรสามเหลี่ยมนะคะทุกคนค่ะคือสวยมาก ฉันบอกเลยค่ะ เป็นเพชรแบบเพชรเฮดเหลี่ยม คือสวยมากใส่แล้วหล่อละมุน แล้วลีลาการฟูมการฟ้อนของทุกคนค่ะเป็นเอกลักษณ์ ลีลาการฟูมการฟ้อนเป็นเอกลักษณ์จ้ะแม่ผู้ใดคิดถึงฟิล์มนราธิปมาทางนี้ค่ะฉันจะ reaction ฉันจะเอาคลิปความน่ารุงน่ารักมาให้พวกเธอหายคิดถึงไปเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็รอวันน้องกลับคืนมาแบบสมบูรณ์แบบค่ะทุกคนค่ะ กลับมาเวอร์ชันนี้ต้องดีกว่าเดิมค่ะอ่ะไม่พูดอะไรเยอะ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับทุกคนทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคนค่ะ เพื่อไม่อยากพลาดการเคลื่อนไหวในการ reaction ของแม่ผู้ใหญ่อ่ะไปดูกันเลยค่ะแม่เป็นยังไงถึงความน่ารัก อ่ะ น่ารักนะแม่ น่ารักนะ เออ เดี๋ยวปรับเสียงขึ้นนิดนึงนะคะแม่ เอาแบบสุดเลยค่ะแม่ เอกลักษณ์ของเขาอยู่ที่การฟ้อน การดุ๊กดิ๊กค่ะแม่ จะน่ารักมาก ดูค่ะ แต่ชุดนี้ก็สวยนะ เป็นชุดเพชรอีกหนึ่งชุดที่สวย อ่ะ มาดูคลิปต่อไปค่ะแม่ คลิปนี้จบแล้วดูคลิปต่อไปค่ะแม่ค่ะ น่ารักนะ ไม่หายเนื้อเป็นอย่างลูกแบบที่ขาวค่ะ เออ แม่ อ่ะดูแม่ดูดู มีเสน่ห์จริงๆค่ะแม่ มาดูคลิปแม่ผู้ใหญ่รับรองแบบคลายเครียดได้ค่ะทุกคนค่ะ ดูค่ะ ลีลาการฟ้อนการเต้นน่ารักมากและเป็นเอกลักษณ์มากดูดูมองดูค่ะแม่ น่ารักแม่ ให้ดูความน่ารักแบบเต็มๆไปเลยค่ะ แต่ชุดเพชรนี้ใส่ก็หล่อนะ เออมันเล่นไฟดีค่ะแม่ อ่ะเออดูค่ะแม่ดูลีลาแม่ น่ารักมากฉันบอกเลยการฟ้อนลีลาการฟ้อนเป็น มีเสน่ห์ตรงนี้แหละ แต่ก็มีความสุขนะเวลาจะ reaction ฉันก็มีความสุขฉันก็หายเครียดจากการทำงานจริงๆ น่ะ หมุนตัวด้วยนะคะแม่ อุ้ย ลีลาการฟ้อนมาเต็มค่ะแม่ลูกชายเอาสิ หมอลำอยู่ในสายเลือดแม่ ฉันมีความสุขค่ะฉันดูเต้าฟิล์มบนเวทีแล้วรอยยิ้มฉันมีความสุขค่ะแม่ไม่เบื่อค่ะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะความน่ารักไม่รอช้านะคะทุกคนค่ะแม่ผู้ใหญ่ปูนาจะไม่รอช้าค่ะให้ดูคลิปต่อไปไปเลยค่ะ ยาวๆไปเลยค่ะยาวๆไปเลยค่ะสนุกยาวๆไปเลยค่ะแม่ มีเสน่ห์มากจริง จุดเด่นคือรูปหล่อมีเสน่ห์ น่ารัก เออ อ่ะดูสิ ดูสิแม่ดูสิดูสิ เออ แม่ผู้ใหญ่เว้าถูกบ่เอามือ น่ะ อ่ะ <laughs> เลิศ เอาละแม่ เออ เอาฝนสิมาแล้วฝนสิมาแล้วคลิปนี้เป็นคลิปที่อยู่โพแจ้นะคะทุกคนค่ะช่วงใกล้จะเต้ยละฝนกับสิมาแม่ปฏิหารเออแล่นหนีฝนค่ะเต้ยเซตค่ะ อ่าดูดูแม่ดูดูอ่าอ่าออกลีลาแล้วลูกค่อยเออเออ เออ <laughs> เลิศ นี่แหละคือเสน่ห์ค่ะทุกคนค่ะเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน เออ เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนค่ะเออ เลิศเอาเร็วเร็วเร็วทุกคนหาปฏิหารอืม วันหนึ่งกับทีหนึ่ง น่ารักมากฉันบอกเลยค่ะเธอดูสิคะเออ รอยยิ้มคือน่ารักมากเป็นเอกลักษณ์มากแม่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  เออการฟ้อนแบบเลิศมากค่ะแม่ขาเออ ฝนก็จะมานะตอนนี้จังหวะนี้ฝนก็ก็กำลังจะมาค่ะทุกคนขาแบบ ม่วนกับม่วนแบบพอเต้ยเสร็จปุ๊บแล่นหนีฝนเลยค่ะแม่เอออ่ะ เสน่ห์นะคะแม่ดูเสน่ห์ค่ะเอกลักษณ์แม่ บนเวทีได้ยินตลอดเออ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 ลูกข่อยลูกข่อยเออ น่ารักมากค่ะแม่ขาเออ เลิศน่ารักไหมคะแม่ใครที่เข้ามาดูใครที่เข้ามาดู reaction นี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกคนค่ะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะใครที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามด้วยค่ะทุกคนค่ะแล้วเจอกันใหม่กับการ reaction คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ